สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนู ต้มยำนะคะ เครื่องแกงของเราค่ะ ก็จะมีพริกสดนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูหั่นเรียบร้อยแล้ว ต้นหอมค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ใบมะกรูดแบบแห้งนะคะ มาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาเครื่องลงนะคะทุกคน ก็จะมีกระเทียม แล้วก็ พริกสดนะคะ วันนี้อยากจะกินแบบต้มยำค่ะ ผงนัวลงไป น้ำปลาค่ะทุกคน แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะทุกคน ใส่ใบมะกรูดลงไป เราจะใส่ พริกแกงลงไปด้วยนะคะ ใส่พริกแกงลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ ละลายพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเติมในส่วนของ เนื้อหมูลงไปค่ะทุกคน เนื้อหมูลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ กะทิของเราจะเป็นกะทิผงนะคะทุกคน เราก็ต้องมาละลายกะทิก่อนนะคะ ละลายกะทิแล้วก็ เอาลงไปเลยค่ะ วันนี้จะต้มยำ หอมๆค่ะทุกคน แล้วก็เติมในส่วนของวันนี้จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดเข็มค่ะทุกคน เติมลงไป นี่ก็จะเป็นข่านะคะทุกคนเอาข่าลงไปด้วยค่ะ ส่วนตะไคร้ของเรา ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าไม่มีค่ะ ก็ปิดฝา รอให้เนื้อหมูสุกนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ มาเติมในส่วนของ หอมของเราค่ะ มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็ต้นหอมค่ะทุกคน ขาดอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ใส่นะคะ คือมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเราไม่มีนะคะทุกคน เราจะเติมอย่างอื่นทดแทนค่ะ ก็คือใส่เป็น แยมของ ผลซันคูนะคะ ถ้าใส่น้ำตาลทรายขาวสีเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แจมของเราอีกส่วนหนึ่งเราใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ ก็เลยกลายเป็นสีอีกสีหนึ่งนะคะ แต่ก็รสชาติอร่อยเหมือนกันค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ